ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดครับ ทักษิณกับพิธาก็ซัดกันน่วมเลยครับหาเสียงนายกอบจที่จังหวัดอุดรธานี นะครับคุณทักษิณแกก็เป็นนักการเมืองรุ่นเก่า นะครับรุ่นลุงแล้วนะเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกแล้วแก่แล้ว ก็เป็นพวกนักนักการเมืองรุ่นเก่าก็เน้นแจกลดแลกแจกแถม คือรุ่นเก่าก็ลดแลกแจกแถมนโยบายคุณทักษิณก็ ที่นี่เลือกพรรคเราดูแลเป็นพิเศษอืมนะครับคุณชวนก็บอกนะ เพราะคุณทักษิณแกบอกว่าอะไรเนี่ย จังหวัดไหนเลือกเราดูแลเป็นพิเศษภาคใต้ไม่ค่อยดูแลเพราะอะไรภาคใต้เขาไม่เอาเพื่อไทย อาร์ตเอกรัตน์อืมนะครับอ่าอาร์ตเอกรัตน์เข้ามานะครับสวัสดีอาร์ตนะครับ นะครับเป็นคนกระทุ่มแบนบ้านเดียวกับเพื่อนผมนะครับทนายตั้ม เนี่ยเขาสนิทกันเลยนะครับมีอะไรก็ให้ตำรวจเรียกไปสอบนะอาร์ตเอกรัตน์เนี่ย นะครับว่างๆไปดูช่องของเขาบ้างนะครับ ไปดูช่องอาร์ตเอกรัตน์นะฮะ นะครับอ่า อ่ามาเที่ยวกระทุ่มแบนไหมได้ได้เพื่อนผมไม่อยู่ตอนนี้เขาไปอยู่เรือนจำเพื่อนตั้มนะครับ อยู่เรือนจำอยู่ นะครับ จุกรู นะทักษิณก็เน้นประชานิยมอ่ะแจกอย่างเดียวนะ นะครับหนึ่งหมื่นได้หรือยัง นะครับเดี๋ยวจะแจกเพิ่มหนึ่งหมื่น นะครับเงินใครครับเงินภาษีอ่านะทักษิณก็จะไปแนวนี้ประชานิยมแจกอย่างเดียวค่าแรงพอไหม ตอนนี้เท่าไหร่ละสามร้อยแล้วอ่าขึ้นไปหกร้อยเลย เลือกเพื่อไทยเป็นไง อ่าเป็นไงนะ อ่าค่าแรงขึ้นทันทีเลยอยู่มาสิบสี่เดือนแล้วก็ยังไม่ขึ้นเลยคุณพิธาก็เลยสวนไป สิบสี่เดือนแล้วจ้าคุณทักษิณ ปรากฏสิบสี่เดือนยังไม่ขึ้นเลยนะค่าแรงรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย เลือกเพื่อไทยลดทันทีปรากฏเป็นไง ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ครับ นะครับนี่ก็เขาก็สวนไปอ่ะแล้วก็มีเรื่องอะไรอ่ะแจกกันไปเลยครับทุกคนเลยครับหัวละหมื่น นะครับดิจิตอลวอลเล็ตทำไปทำมาก็แก้ไปแก้มา เจ็ดแปด ครั้งสุดท้ายดิจิตอลวอลเล็ตไม่มีนะครับการแจกเงินสด แจกไปแสนกว่าพายุจะหมุน ตอนนี้บ้านหมุนแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าแจกไปแล้วแสนแสนกว่าล้าน เขาบอกว่าเศรษฐกิจนี่จะหมุนเลยพายุหมุนเลยตอนนี้รัฐบาลเงียบยังไม่ได้มาชี้แจงเลยว่าตอนนี้นะ พายุหมุนหรือว่า ผู้นำรัฐบาลรัฐบาลหัวหมุนก็ไม่รู้นะครับนะครับนะครับ <coughs> มีคนถามว่าอาร์ตเอกรัตน์ไม่ขึ้นไลฟ์สดเลยครับเขาถามมาทาง TikTok นะอาร์ตเอกรัตน์ตอบเองแล้วกันนะอ่าพิสิทธิ์หลิวนะครับนะครับนะครับพิสิทธิ์หลิวก็เข้ามานะครับ จุกรูจุกรูอ่าพี่เดหล่อครับดีมากครับขอบครับอ่าวันนี้วิเคราะห์เรื่องอะไรครับอ่านะครับก็หลายเรื่องนะครับอืมนะครับอืม นะครับสบายสบายกันนะครับมีเรื่องมีราวอะไรต่างๆครับแล้วก็เล่ากันฟัง สบายสบายอืม นะเดี๋ยวดูนะครับมีข่าวสารบ้านเมืองอะไรบ้าง อืม ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ คนดูมากที่สุดก็คือคนดูทาง YouTube นะครับรองลงมาก็คือทาง TikTok แล้วก็รองลงมาน้อยสุดก็คือทาง Facebook คนดูน้อยสุด นะครับนะ YouTube มากสุดแล้วก็รองลงมาก็ TikTok อ่า YouTube กับ TikTok พอๆกันแล้วก็ Facebook ก็น้อยหน่อย นะครับอืมนะครับ เออนะครับมีอะไรบ้างครับอืมที่น่าสนใจนะ อืม อืมมีอะไรบ้างครับ นะครับ อืม ด่วนเพื่อนสนิท ยอมเปิดปากสารภาพฆาตกรรมตัดนิ้วแม่ยายอัยการหลังจนมุมหลักฐานสำคัญติดในซอกเล็บผู้ตายเอาตายแล้วเจอ ดี เอ็น เอ ก็ไม่รอดอย่างเงี้ย ถ้าเจอแบบนี้ ดี เอ็น เอ ไม่รอดไม่ต้องมีพยานบุคคลอะไรเลยนะถ้าเจอ ดี เอ็น เอ นะครับของคนร้ายเนี่ยจบเลยนะ นะครับมีเลือดมีอะไรต่างๆมี ดี เอ็น เอ อยู่ใน นะครับจนมุมนะครับอยู่ในซอกเล็บผู้ตายเนี่ย อาจจะแบบใช้มือจิกเกิดอะไรเงี้ยนะครับถ้าแบบนี้ก็ต้องสารภาพแล้วมันชัดเจนสู้ไม่ไหวแล้วเอาเทวดามาว่าความก็คงไม่ไหวแล้วหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์อืม นะครับอืม นะฮะ นะครับสบายๆนะครับ จุกรู ถ้ามีขโมยเข้ามาในบ้าน ถ้าเล่นถึงตายเจ้าของบ้านมีความผิดไหมก็ต้องดูว่าป้องกันพอสมควรแก่เหตุนะพอสมควรก็ไม่มีความผิดแต่ถ้าเกินนั้นก็ศาลจะลงโทษน้อยเพียงใดก็ได้ที่ผมเคยทำมานะยิงขโมยตายก็น่าจะประมาณสามปีรอการลงโทษไม่เป็นไรครับ นะครับอืม ฟังด้วยกินข้าวไปด้วยวันนี้ความรู้แน่นมากอืมนะครับอืมสบายสบายนะครับ อ่านะครับ จุกรูนะครับอืม อาจารย์แนะนำใส่แว่นด้วยครับใส่แล้วมันมองไม่เห็นไงเกี่ยวแว่นกันอยู่เนี่ยพอใส่แล้วมันอ่านอะไรไม่ได้คือใส่ได้ใส่อย่างเงี้ยแต่อ่านอะไรไม่ได้เลยมันมันไม่รู้เป็นอะไรตัวมันเล็ก นะครับใส่ใส่ได้แต่มันอ่านแล้วอ่านอ่านไม่ได้เพราะแก่แล้วหกสิบเอ็ดหกสองแล้วไม่นานก็ตายแล้วนะเราไม่รู้อะไรต่างนะ อ่าขอบคุณ อ่าพี่เดย์พูดตรงไปตรงมาดูทุกช็อตขอบคุณครับ คุณฟิล์มจะเป็นยังไงต่อคุณฟิล์มก็ต้องแล้วแต่ตำรวจเขาจะแจ้งข้อหาหรือเปล่า นะว่าร่วมกันฉ้อโกงหรือว่าร่วมกัน เอ่ออะไรฉ้อโกงอะไรต่างก็ต้องแล้วแต่นะครับแต่ตอนนี้คุณฟิล์มก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับอย่าไปบอกว่าเขาเป็นคนร่วมกันตบทรัพย์เลยเดี๋ยวเขาจะฟ้องเรา นะครับอาจารย์หล่อครับจุกรู นะครับอืม นะครับ นะครับนะ นะครับพี่เดชอบแซะรัฐบาลจังนะครับก็คือว่าเราเป็นประชาชนต้องแซะรัฐบาลทุกรัฐบาลนะครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเราไม่มีหน้าที่ต้องไปชมเขานะผลงานก็ไม่ค่อยมีอะไรต่างนะครับถ้ารัฐบาลจะให้ชมเนี่ยก็ต้องจ่ายเป็นรายเดือน เราสังเกตจะมีสถานีโทรทัศน์เพจต่างๆที่เชียร์รัฐบาลเนี่ยเขาได้เป็นรายเดือนครับ ได้เป็นรายเดือนนะครับนะฮะพอได้ทุกเดือนต้องจ่ายค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์แต่สำหรับผมเนี่ยไม่มีใครมาจ่ายนะผมก็แซะปกตินะ คือเราหน้าที่จะเรียกว่าแซะก็ได้มีหน้าที่ถามแทนประชาชนเพราะอะไรเพราะเวลาเราหาเสียงไว้แล้วเนี่ยเราต้องทำตามนั้นเนี่ย นะจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจะแจกเงินทุกคนคนละหมื่นก็ไม่แจกนะครับนะรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายก็ทำไม่ได้นะครับอะไรต่างๆที่หาเสียงว่ามันไม่ได้ไงเพราะนั้นเราก็ต้องเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนว่าว่ายังไงเมื่อไหร่จะได้ นะครับนะฮะสบายๆนะครับ เอ่อนะครับ ที่ดินเขากระโดงก็เป็นเรื่องพิพาทกันระหว่างกรมที่ดินกับการรถไฟตอนนี้ก็เถียงกันไปเถียงกันมานะครับ เถียง นะครับเดี๋ยวผมจะนำข่าวเรื่องนี้มาให้นะครับ เมื่อประมาณห้าสิบห้านาทีที่ผ่านมาเนี่ยนายอนุทินได้ให้สัมภาษณ์ว่าอย่ามั่วสรุปช่วยๆกรณีกรมที่ดินถูกวิจารณ์ทำผิดกฎหมายปมเขากระโดงย้ำข้าราชการไร้ส่วนได้เสียให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายขออย่าเล่นการเมืองกับปัญหาของชาวบ้าน ก็พูดง่ายๆคือคุณอนุทินพูดว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามคำพิพากษาของศาล นะครับนะเขาบอกกำลังบอกว่ากรมที่ดินไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายไม่ได้เข้าข้างตระกูลชิดชอบนะครับเขากระโดงก็ว่ากันไปจะเป็นที่หลวงที่เอกชนต้องว่ากันตามพยานหลักฐานตามคำพิพากษาเพราะฉะนั้น ก็อย่าไปวิจารณ์อะไรต่างๆไปใส่ร้ายไปอะไรต่างๆนี่คุณอนุทิน นะครับรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยดูแลสำนักงานที่ดินก็เล่าให้ฟัง นะครับอืม คุณอนุทินบอกว่าอย่ามั่วครับ พร้อมชี้แจงว่าคำพิพากษาศาลฎีกานั้นเป็นคดีของโจทก์ซึ่งเป็นเอกชนสามสิบห้ารายที่ต้องการให้ออกโฉนด โดยมีการรถไฟอยู่ในฐานะจำเลยซึ่งศาลได้พิพากษายกฟ้องไปแล้ว แต่นั่นคือสามสิบห้ารายไม่ใช่ทั้งหมดที่มีกว่าเก้าร้อยแปลงส่วนคำสั่งศาลปกครองนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สั่งให้กรมที่ดินตั้งคณะกรรมการสอบสวนพิจารณาเรื่องที่ดินซึ่งเป็นไปตามกฎหมายที่ดินและกรมที่ดินได้ดำเนินการตามกรอบเวลาในคำสั่งศาลแล้ว หลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของการรถไฟว่าจะพิจารณาดำเนินการอย่างไรต่อไปย้ำว่าทุกอย่างมีกฎหมายกำกับอยู่อันนี้ความเห็นของคุณอนุทินนะครับซึ่งดูแลสำนักงานที่ดินอย่าไปสรุปช่วยๆเกี่ยวกับเรื่องที่มีรายละเอียดสลับซับซ้อนทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง ถ้าข้อเท็จจริงถูกต้องและเห็นตรงกันมันจบไปนานแล้วครับอย่าลืมว่ามีที่ดินอยู่เกือบพันแปลงนะครับ หากยังมีการอ้างแผนที่ที่ไม่ตรงกันอยู่ นะครับและไม่พอใจผลการสอบสวนก็ยังมีช่องทางตามกฎหมายให้พิสูจน์กันในศาลต่อไป กรมที่ดินเขาก็มีกฎหมายกรมที่ดินที่ต้องปฏิบัติตามข้าราชการไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรนะครับ เขาต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับและผมกำชับไปคำเดียวว่าให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับดังนั้นต้องขอความเป็นธรรมให้คนทำงานด้วยคนก็ไปด่ากรมที่ดินว่าทำไมไม่เพิกถอนนั่นนี่อะไรต่างๆนะฮะ นะครับคุณทินบอกว่ามันมีทั้งคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วนะอันนั้นก็โจทก์มีสามสิบห้ารายการรถไฟจำเลยแต่ที่มันไม่ใช่มีอยู่แค่นั้นนะมันมีทั้งหมดตั้งเก้าร้อยแปลงแล้วยังมีคดีที่ศาลปกครองอีกก็อยู่ระหว่างการพิจารณาก็รอก่อน นะ นะครับนะครับก็ต้องว่ากันไปนะครับ เรื่องนี้คนก็มองว่ามีนามสกุลดังนะครับเกี่ยวข้องแต่เราก็แต่ก็แต่ก็เห็นด้วยกับท่านรัฐมนตรีนะ มันก็ต้องรอศาลตัดสินนะถ้าศาลไม่ตัดสินก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ นะครับสบายสบายนะครับอืม พนักงานนับหมื่นเคว้งบริษัทดังเลิกจ้างโอ้โห ปลดพนักงาน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน มีผลทันทีเดือนมกราคมท่ามกลางวิกฤตหนักหนี้ท่วม บริษัทเครื่องบินยักษ์ใหญ่ โอ้ตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่แล้วทุกบอกลำบากไงรัฐบาลจะไปขึ้นค่าแรงอะไรต่างตายแล้วใครก็เอาเงินที่ไหนมาจ่าย นะครับอืมนะครับเพราะนั้นก็อย่าไปประชานิยมกันเยอะเลย นะครับเออนะครับ อ่า อาจารย์เดมาแล้วนะครับอืมนะครับสบายสบายนะครับ นะนะครับเออเข้ามาก็จุกรูจุกรูกันนะครับ อ่านะครับมีอะไรบ้างครับอืม มีข่าวสารอะไรบ้างที่น่าน่าสนใจนะครับอืม เปิดใจเจ้าอาวาสหัวร้อนคว้าไม้ตะพด ทุบรถส่งนักเรียนกลับรถในวัดทำเด็กอนุบาลช็อกทั้งคันยอมรับทุบรถจริงห้ามจอดรถนักเรียนในวัดเพราะสร้างปัญหาเยอะ เป็นพระมันต้องไม่มีโทสะไม่โกรธนะครับ หลวงพ่อทำไมใจร้อนจังเลย โอ้ไม่รู้